นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างอันขาตั้งกล้องมาใหม่ไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้องเบิ่งว่าสิถือต้มเมื่อถือตัวด้วยพี่น้องทำคลิปให้เขาดูด้วย ขาตั้งกล้องอะไรนะ ลูกสาวอ่านให้ฟังมานะ ตึ๊ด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  ต้องเบิ่งในนี่อ๋อ ขาตั้งกล้องไม้เซลฟี่บลูทูธรุ่น เค สอง เค ยี่สิบแปด พี พร้อมรีโมทความสูง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เบิ่งพี่น้องสิเสร็จได้บ่ถ้าในแก่เด้อนี่สภาพสมบูรณ์ มารีวิวเอฟของมา อันจาก อ่าอิหยังก่อ บ้านพ่อบ้าน ว่าร้านค้ามันเสือได้บ่ จาก TikTok หน้าร้านบ้านพ่อบ้านเนาะ เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด สภาพสมบูรณ์เด้อ จะรอดหรือจะร่วง จะรอดหรือจะร่วงมาดู ราคาร้อยกว่าบาท ว่าจะดีบ่ ตัดก่อนนะ นี่ตัดให้เบิ่งเลย ว่า ของแท้หรือของปลอม แพงแพงโอ้อย่างดีชั้นสองชั้น มีฮอตรีโมทด้วยพี่น้องเบิ่งว่าสิใส่ได้บ่ แกะของนี่แกะมาจากกล่องแล้วถุงรูปแบบนี้ ไม่ใช่กล่องเลยเด้ เป็นตาอันตรายบ่ เป็นตาอันตรายคือหยังคือว่า มันจะ หลุดรอดมาจากไอ้นี่หรือเปล่า แบบขาใหญ่ๆแบบอลังการเราก็บ่ค่อยโอเคเนาะ กล้องเราไม่ได้อลังการขนาดนั้นก็เลยไม่กล้าซื้อลองร้อยกว่าบาทก่อนพี่น้อง ถูกและใช้ได้จริงหรือเปล่า ลองดู ลองดูนะคะ ว้าย ตรงปกไม่จกตา <laughs> ข้างในสิเป็นไงล่ะพี่น้องเอิง แม่นบ่ล่ะ แถมแถมแถม มีฮอตรีโมทพร้อมพี่น้องเบิ่งมันสิแม่นบ่ เขาจะให้รีวิวได้บ่ ประมาณนี้เนาะบ่มียี่ห้อนี่ ประมาณนี้ อือหือ บ่แม่นบ่มียี่ห้อมียี่ห้อแต่เราปิดไว้ เค ยี่สิบแปด โอ้ย ได้อยู่นะ ที่เขากำลังฮิตกันนี่ไงรีโมทแล้วก็ทำขายยังไงอะทีเนี้ยพี่น้อง ได้อยู่นะ นี่คืออย่างเนี่ย ที่ตั้งไหนเนี่ยเอาบ่นี่เอา <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะเออ เออเขาจะสอนวิธีเฮ็ดได้อ๋อ นี่ไง สมุดอยู่นี่ อืม อืม <laughs> ได้อยู่นะ แต่ว่าสภาพภายนอกก็คือดี เขาเรียกว่าอะไร แข็งแรงแหมบ่ได้แบบอาโนเนะบ่แม่นของเล่นเฮียนน้อยอะน่ะเอิ้นว่าหยัง อืม ล็อกกล้องจั่งใดบัดนี้พี่น้อง เห็นเขาเฮ็ดอยู่อ่าเดี๋ยวกันนะ ประมาณนี้ อืม อันนี้คือที่ล็อกกล้องเหรอ เขาทำไงอ่ะ อันนี้ อันนี้คือหยังบัดนี้ ไผสิมาเฮ็ดให้ข้อยเบิ่งแล้วบัดนี้ ที่ใส่กล้อง อืม ก็แบบว่าโอเค แต่ว่าเราบ่มีกล้องให้ลองดอกตอนนี้ เขาเอิ้นหยังก่อ <laughs> เฮ็ดบ่เป็น เนี่ยมันเป็นแบบนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอ้า ไผสิมาเฮ็ดให้ อ๋อ นี่กาตั้งกล้องได้อยู่ เอากางออก นี่ เออ กางออกเป็นแล้วนี่ เอาแข็งแรงอยู่นะ พี่น้องร้อยกว่าบาท หืม หมุนใส่แล้วบัดนี้ การหมุนเกลียว อันนี้ฮู้แล้ว แต่ว่าอันนี้คือหยังเนี่ย อันนี้คือหยังเนี่ย <laughs> ซื้อมาแล้วใช้ได้บ่บัดนี้ เอา เออ นี่มีรีโมท อ๋อ ใส่ได้ด้วย ต้องตั้งกล้องสิแต่ หมุนเพิ่นว่าหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ก็สิใส่กล้องได้ล่ะพี่น้อง อ๋อ นี่เด้ นี่เด้ อ๋อ นี่แล้วก็ อ๋อ สิตั้งกล้องรอบแต่ นี่เป็นสภาพนี่ อันนี้หมองใส่กล้อง ใส่กล้องเขาต้องการความนี่กันนี่ล็อกไว้ ล็อก อ๋อ นี่ อันนี้คือ ประมาณนี้เตะอ๋อนี่ไงการขยับกล้องนี่พี่น้อง ขยับ ขยับตรงนี้เราก็จะหมุนออก หมุนให้เขาแบบแน่นแค่ไหน แต่นี่ ได้อยู่ อันนี้คือรีโมท แถมรีโมทด้วยนะทุกคน อันนี้คือมองนี่ยับถ้าไม่เป็นแต่ยับก่อน หมุนตรงไหนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเพิ่นว่าสูง สูงแห้งอยู่เด้ เดี๋ยวก่อน ต้องเก็บก่อนไหมอืมนี่เลยพี่น้องอืมเอาแล้วสีห้างก็ได้ใส่ <laughs> ปรับยังไงอ่ะเฮ็ดเป็นแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้ต้อง อันนี้ อันนี้เขากลางแล้วบ่อันนี้ต้องแบบว่านี่ความสูงของเพิ่นนี่ เห็นบ่ความยาวยาวมาก เอาความสูงได้พุ่นน่ะพุ่นเป็นแบบระดับแบบไม้เซลฟี่ได้เลยทุกคน ได้อยู่นะนี่ ไม้เซลฟี่อย่างยาว ยาวแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ยาวแบบนี้ถ้าเราจะทำเป็นขาตั้งกล้องก็คือแกะเอาเหนียวมาเลย ยังไม่ถนัดเนาะประกาศใส่ความรุนแรงเห็นปะสูงมาก สูงมากโอเคเลย เราไม่ต้องกลัวแล้วทีเนี้ยเห็นปะเฮ้ยร้อยกว่าบาทอย่างดี
โอ้มันก็น้อยมันไปถามโซ่เอ็นของพ่อแต่วัน
คนก็โทรหาข่อยนะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
รีวิวรีวิว
เบิ้งพี่น้องความสูงเอาจะไทยไปเบิ้งไทยไปเบิ้ง
รีวิวปลาท่านเลย
เอาเบิ้งนี่ นี่ตั้งความสูงผสมกับราคาร้อยกว่าบาท
เกือบเกือบสูงเท่าคนอ่ะ
ประมาณ ประมาณเมตรห้าสิบ
อยู่อยู่อยู่มาหน้าบ้านพ่อบ้านก็คือได้ไหมเอามาอีกเบิ้ง
ไปสูงร้อยเจ็ดสิบสองประมาณเมตร
อันนี้เซลฟี่
ประมาณเมตรห้าสิบ
สูงเกือบถึงคนแล้วสูงเกือบเท่า
สุดยอด ซื้ออยู่ในบ้านต่อต่อพี่น้องบ้านต่อต่อของตัวบ้าน <laughs> วันนี้เบิ้งเอาวันนี้เบิ้งสิยังว่าอีกวันนี้
แข็งแรงดี
การเก็บก็เก็บง่ายแล้วก็มันก็สมราคาแหมสมกับหกร้อยนั่นมันอลังการเกินไปแม่นบ่
นี่
เก็บง่ายตอนแรกเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้
นี่ก็แข็งแรงดีอยู่
รูดลงมานี่
ไม่เซฟฟี่ดีกว่า
มันเหมาะกับกล้องเรามานี่หมุนเนี่ยบ่สมมติว่าจะเฮ็ดเซลฟี่บ่นี่หมุน
มันพก ถ้าอยู่ไกลแล้วก็มีโหมดอะไรที่กด
ได้ทั้งหมุนทั้งจับเลย
แม่ไหนโหมดกดกดก่อนที่มันจะมีรีโมท
นี่รีโมทก็แถมนี่
ไหนรีโมทครับแม่
นี่สมมติว่า
รีโมทกด
เจ้าอันนี้เห็นบ่หมุนแบบหมุนรอบรอบมาหาตัวเองได้นี่มันมันดีตรงนี้สมมติว่าเจ้าตั้งหน้ากล้องสิเห็นบ่แล้วก็หมุน
มี มีอย่างหนึ่งที่ดีด้วยนะ
กล้องหมุนไปเองโดยไม่ต้องกลับหน้ากล้อง
ถ้าเราอยู่ไกลๆ ถ้าเราอยู่ไกลๆแล้วเราก็สามารถถ่ายไกลได้มันจะมี
ใช่ ตั้งกล้อง
รีโมทแถมมาให้ด้วย
นี่ไงรีโมท
ก็ตั้งกล้องไปกดรีโมทเลย
นะเขากดนะ
ใช่
เวลาถ่าย
เขากดนะ
วิดีโอถ่ายรูป
บ่มันเปลืองทานอันสมมติว่าอันนี้เห็นบ่
รีโมทจะเป็นแบบนี้นะคะ
คัน มันมันดีตรงที่ว่านี่แหละ ถึงเอียงไม่ได้แต่ว่ามันก็ถ่ายได้แบบแนวนอน
พกพาสะดวกมาก
ก็ทำเองใช่พกพาสะดวก
เดี๋ยวกับปั๊มนี่ดิ
เออ รู้แล้วได้อันนี้ล่ะ
ตรงนี้ก็ได้
บัดนี้ความเก็บความเก็บใช่ไหมความเก็บคือ
เหมือนกัน
เหลือน้อยๆเหลือน้อยๆซ้ำนี่พี่น้องเออไปใส่ง่ายขานี่
ก็เป็นไม้เซลฟี่ได้เลยนี่ อืม
สูงเท่านี้
นั่นผู้ใดสนใจเด้อ
เก็บเข้าใต้เบาะรถสบายเลย
ใส่ดีเก็บใต้เบาะไปใส่กระโปรงง่ายบ่เกะกะมันมันแบบว่าบ่เออเวอร์ใดเวลาไปใส่มาใส่เบิ่ง
ใส่กระเป๋าก็ได้
ใช่
กล้องเจ้าซ้ำนี่เออ
ไม่ต้องชาร์จแบต
ต้องชาร์จอันนี้ก็ใส่ถ่านเอาละมั้งรีโมทเนี่ย กล้องอันนี้ก็สิแบบนี่แหละ ใส่กล้องขยับได้
ไม่อยาก
ทาน
พอดี
เลย
นาฬิกา
มันจะเป็นแนวนอน แต่ก็สิแน่นแน่นไปอยู่ เดี๋ยวหมูรุ่นสิมารีวิวให้เบิ่งนำ
อืม ไปทานนาฬิกา
นี่
เออ
ไม่ค่อยเปลียง
บ่ต้องชาร์จ
นี่ค่ะ
ดี ราคาไม่แพง
สน สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ
สนใจสั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวสิเอายี่ห้อมาใส่
ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ
ตะกร้าบ้าน
ด้านล่าง
เออใส่ตะกร้าเฮาก็ได้ ใส่ตะกร้าในช่องบ้านเฮา
ตะกร้าด้านล่างนะคะทุกคน
เออ ใช่
เคยคนมาซื้ออยู่
โอเค โอเค โอเค
ถ้าใคร
ถูกใจไหมลูกชายถูกใจไหม
ถ้าใครถูกใจ อย่าลืมไป
แพ้แล้วเหรอแต่
เย็นน้ำมันเครื่องไว้ดู
อย่าลืมไปกดในตะกร้านะครับ
โอเค ใต้คลิปนี้ได้เลยพี่น้อง
สวัสดี
คลิปเราบ้านเราได้เลย
สวัสดีครับ
ไม่เสียว่าไว้บ้านเจ้าของ ผู้ใดสนใจสั่งได้เลยพี่น้องเด้อตึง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  ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากตรงหมองมันขาสูงนี่แหละ
ผมชอบตรงที่มีที่เกิด
ที่กดใช่ไหมไม่ชอบอันนี้เดี๋ยวจะไปเบิ่งในตะกร้าอันนั้นพี่น้อง
ใช่
สั่งได้เลยนะทุกคน โอเค ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดใหม่ๆ คลิปใหม่ๆในคลิปนี้นะครับ
ใช่
สวัสดีครับ
ครับ